สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการลาของข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ลูกจ้างประจำพนักงานจ้าง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ กรณีที่ปฏิบัติตามการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นผู้ป่วยหรืออาจจะเป็นผู้เสี่ยงนะครับจากการปฏิบัติงาน ทีนี้คำว่าพนักงานส่วนท้องถิ่นในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับเขาได้แจ้งแนวทางปฏิบัตินะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่ว811 ลงวันที่ 12 มีนาคม 2563 ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยนะครับ โดยสรุปเนี่ยนะครับ ในส่วนของ ข้าราชการพนักงานลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เขา ได้กำหนดแนวทางนะครับได้ซักซ้อมแนวทางนะครับ กรณีที่ เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ นะครับที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ หรือผู้ซึ่งสัมผัสโรคหรือผู้ใกล้ชิดผู้ป่วยนะครับไม่ว่าจะได้เข้ารับการตรวจคัดกรองและเฝ้าระวังเชื้อโรคดังกล่าวที่โรงพยาบาลหรือไม่ก็ตามนะครับ หากปรากฏผลการตรวจคัดกรองเนี่ยยืนยันว่ามีภาวะเสี่ยงหรือติดเชื้อโรคหรือถูกแยกกักหรือกักตัว นะครับหรือปฏิบัติตามมาตรการที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกำหนดจนเป็นเหตุให้ไม่สามารถที่จะมาปฏิบัติราชการณสถานที่ตั้งได้ตามปกติเนี่ยนะครับ การปฏิบัติจะต้องปฏิบัติดังนี้1เนี่ยให้ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยรีบรายงานพฤติการที่เกิดขึ้นรวมทั้งปัญหาอุปสรรคที่ขัดขวางทำให้ไม่สามารถมาปฏิบัติราชการได้ต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นนะครับตั้งแต่ผู้อำนวยการสำนัก กองหัวหน้าสำนักปลัด จนถึงนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นสังกัดทันที โดยให้ถือว่าข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นดังกล่าวไม่สามารถมาปฏิบัติราชการอันเนื่องมาจากพฤติการพิเศษ นะครับและก็ให้ผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้มีอำนาจอนุญาตการลา สั่งให้การหยุดปฏิบัติราชการของข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นผู้นั้นไม่นับเป็นวันลาตามจำนวนวันที่ไม่มาปฏิบัติราชการได้นะครับเป็นลักษณะของพฤติการพิเศษนะครับไม่นับเป็นวันลา ข้อ2เนี่ยกรณีพฤติการซึ่งเป็นเหตุแห่งการไม่สามารถมาปฏิบัติราชการดังกล่าวตามข้อ1เกิดขึ้นจากความประมาทเลินเล่อหรือความผิดวินัยข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นของผู้นั้นเองนะครับถ้าเกิดจากความประมาทของตนเองนะครับ ก็ให้ถือว่า วันที่ผู้นั้นไม่มาปฏิบัติราชการเป็นวันลากิจส่วนตัวนะครับ ต่อมาในข้อ3เนี่ยให้นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือปลัดหรือผู้อำนวยการสำนักกองหัวหน้าสำนักปลัด ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจอนุญาตการลาของข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยสั่งให้ข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นที่เดินทางกลับ จากหรือเดินทางผ่านหรือมีเส้นทางแวะผ่านประเทศที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อและแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และจำเป็นจะต้องสังเกตอาการให้ปฏิบัติงานภายในที่พัก 14 วันโดยไม่ถือเป็นวันลานะครับตามข้อ 15 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการพุทธศักราช 2555 โดยอนุโลมนะครับ 4. ให้ท้องถิ่นในรายงานข้อมูลและประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อบูรณาการและเชื่อมโยงข้อมูลที่เกี่ยวข้องทันที 5. ให้ท้องถิ่นหมายเหตุ ให้ท้องถิ่นมอบหมายการปฏิบัติงานเป็นรายวันรายสัปดาห์โดยกำหนดเป้าหมายผลผลิตตัวชี้วัดการทำงานระบบวิธีการสื่อสารติดตามประเมินความก้าวหน้าตลอดจนการรายงานผลการทำงานหรือเรื่องอื่นที่ท้องถิ่นพิจารณาแล้วเห็นว่ามีความจำเป็นจะต้องกำหนดตามบริบทการทำงานของท้องถิ่น 6. ให้ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นรายงานผลการตรวจสุขภาพตามมาตรการแนวทางและข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่องตลอดระยะเวลาที่ได้รับอนุมัติให้ปฏิบัติงานภายในที่พักต่อผู้บังคับบัญชา 7. กรณีข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นมีความจำเป็นต้องออกนอกบริเวณสถานที่พัก ในช่วงอยู่ระหว่างปฏิบัติงานภายในที่พัก ให้แจ้งเหตุผลความจำเป็นต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นเพื่อพิจารณาอนุญาตก่อนในทุกกรณีนะครับ 8. กรณีข้าราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่นมีอาการหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาการใดๆของตนตามที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศให้แจ้งต่อผู้บังคับบัญชาโดยทันที 9. กรณีข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นต้องเข้าพักเพื่อรับการรักษาณสถานพยาบาลให้ถือเป็นการสิ้นสุดระยะเวลาการปฏิบัติงานในสถานที่พักตามแนวทางปฏิบัตินี้และให้เป็นการดำเนินการเรื่องการลาตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการลาของข้าราชการพุทธศักราช 2555 ต่อไปโดยอนุโลม ต่อมาในข้อ 10 เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการปฏิบัติงานในที่พักตามข้อ 3 และข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นกลับไปปฏิบัติงานณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามปกติแล้ว ให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งให้ข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นผู้นั้นปฏิบัติตามมาตรการและข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปอย่างเคร่งครัด และให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรายงานผลการดำเนินการตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวต่อนายอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้กำกับดูแลโดยทันที 11 กรณีข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นไม่ดำเนินการตามแนวทางที่กำหนดนี้ ให้ถือเป็นการกระทำผิดวินัยกรณีไม่ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าโดยสรุปแล้วเนี่ยถ้าในกรณีที่พนักงาน ข้าราชการ ลูกจ้างประจำพนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงหรือสัมผัสกับผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ อันอาจจะเนื่องจากการปฏิบัติงานการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเนี่ยนะครับก็ให้สามารถที่จะลาได้เป็นกรณีพิเศษนะครับซึ่ง ไม่นับเป็นวันลานะครับตรงนี้ก็ให้ปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการลาของข้าราชการพุทธศักราช 2555 ตรงนี้ให้นำมาบังคับใช้โดยอนุโลมนะครับซึ่ง เมื่อมีกรณีดังกล่าวนะครับข้าราชการผู้นั้นจะต้องรีบรายงานผู้บังคับบัญชาตามสายงานจนถึงนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยทันทีนะครับ